อุ้มลักขณานุ่งชุดเดรสสุดแซ่บงานนี้ทำเอานิวเคลียร์โผล่แซวผ่าถึงดวงจันทร์ บอกเลยว่านาทีความแซ่บนี้ต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะสำหรับนักแสดงสายเซ็กซี่ อุ้มลักขณา ถ้าพูดชื่อนี้คำว่าเซ็กซี่ลอยมาแต่ไกลแน่นอนค่ะ เพราะเจ้าตัวมีรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นเรื่องความแซ่บไม่เป็นสองรองใครจริงๆจ้า ล่าสุดทำเอาไอจีลุกเป็นไฟเหมือนอยู่กลางภูเขาระเบิด เมื่อสาวอุ้มมาในลุคสุดแซ่บฟาดชุดเดรสสีดำรัดรูป อวดสรีระสุดปัง ท้าแสงแดด ยืนโพสท่าสุดเผ็ด แต่ที่ทำเอาต้องร้องว้าวกันสนั่นไอจีก็ต้องที่ชุดด้านข้างที่เป็นตะข่ายเว้าสูงถึงหน้าท้อง โชว์เรียวขาผิวขาวเนียนตา ที่บอกได้เลยว่าแซ่บระเบิดมากแม่ ถึงรอบนี้ท่อนบนจะปิดมิดชิด แต่ท่อนล่างบอกเลยว่าเซ็กซี่สุดๆ ซึ่งงานนี้ทำให้น้องสาวอย่างนิวเคลียร์อดใจไม่ไหวถึงกับเข้ารีบมาแซวพี่สาวเลยว่าผ่าถึงดวงจันทร์ เรียกว่าถึงแม้ไม่ได้มาในชุดบิกินี่ แต่ก็เผ็ดสะท้านได้เหมือนกันนะจ๊ะ